ดึงหลังสิบทีน้ำหนักก็ไม่มีทุ ทีแรกก็นึกว่าเบาๆไปไปมามาหลังจะหักเอานะเนี่ย พากูกลับบ้าน หลังกูดอกไปหมดเลย และตอนนี้นะครับก็เข้าสู่เช้าวันที่สองครับผมยังอยู่ที่นี่ครับนี่คือที่พักนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องๆครับตั้ง challenge ให้ผมว่าถ้าผมอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยอ่ะมันต้องแลกด้วยอะไรมีอะไรบ้างที่เป็นบททดสอบที่ผมต้องผ่านให้ได้ไปไปเรียนรู้กันดีกว่ามันคงจะยากน่าดู
พอดึงหลังอย่างเดียวเนี่ยนักกีฬาบางคนเนี่ยดึงหลังเนี่ยโอเคหลังแข็งแรงแต่ปรากฏกำลังขาไม่มีเลยเนี่ยมันไปไม่ได้พันสามอย่างขาเป็นฐานหลังเนี่ยเวลาเราดึงไปคานงัดแล้วก็ตัวนอนดันอกเวลาเราส่งเจอขึ้นไปเนี่ย
ครับผม อ่า
ใช้อันนี้อันนี้ของอินโดเขาทำมาก่อนเรา เขาเรียก power lifting
power lifting
ครับผม
ครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ challenge ง่ายๆแหละครับถ้าอยากจะเป็นนักกีฬายกน้ำหนักจะทำสิ่งนี้ได้หรือไม่ที่โค้ชออสบอกให้ไปทำเราจะลองไปดูลองเล่นๆนะมันง่ายแค่ไหนไป จะทำได้ไหมวะ
โจทย์โจทย์จากโค้ชออสนะฮะ
เขาให้ทำอะไร
ท่าดึงหลัง
โอ้โหตอนนี้กูแค่ได้แค่ได้แค่เกาหลังอะน้องเกาหลังกูก็ไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว
เราดูมาทั้งวันแล้วพี่เบล
เอาดึงกี่ที
ห้าทีไป
ห้าทีกูทำได้อยู่แล้วไงมึงเอาให้มันยากๆหน่อยเควินเฮ้ยโอ้โหระดับครีเอทีฟขอบสนามเอาให้มันยากๆสิบทีโอเคดึงหลังสิบทีน้ำหนักก็ไม่มีทุ
จัดไปสิบ
ทีแรกก็นึกว่าเบาๆไปไปมามาหลังจะหักเอานะเนี่ยเตือนนะครับน้องๆเล่นที่บ้านอย่าไปยกแบบเล่นๆโดยไม่มีความรู้และก็ไม่มีครูหรือเทรนเนอร์ในการฝึกสอนนะครับเพราะว่ามันอาจจะบาดเจ็บได้อย่างตอนที่พี่เบลเนี่ยตอนนี้รู้สึกได้แล้วว่าหลังเดาะมา ขาชิดนะ
ลง ตรงตรงตรงไปเลยอ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่
เฮ้ย
ห้า
เฮ้ยครึ่งทาง
หก เจ็ด
แปดแล้วเฮียจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเป็นไร
พากูไปโรงพยาบาลกาสวนแก้วก่อน ให้กูพักผ่าตัดไปก่อนหลังจากผ่าน challenge แรกไปแล้วเรียบร้อยผมยังเหลืออีกหนึ่ง challenge ที่โค้ชออสได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าคุณอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติคุณจะต้องยก power lifting เมื่อกี้ผมยกได้แล้วแต่มันยังเหลืออีกท่าหนึ่งคือดันอกจากการนอนสิบทีถ้าทำได้พรุ่งนี้กูไป เอ โอ ซี เลยกูจะเป็นนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยดูดิประคองด้วยนะเดี๋ยวคอหักหูเชี่ย หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยไหวเปล่าเฮีย
สี่กูก็ไม่น่าเร่งเลยไอ้เหี้ย
เออ เอากี่ครั้งแล้วเฮีย หก หกแล้วไหวไหม หกแล้วเฮียเร็วอีกสี่ทีเฮีย
เควิน
อ่ะ อ่ะอ่ะขึ้นนับขึ้นนับเจ็ด เจ็ดแล้วเอาเฮียเร็ว ไหวไหม
เจ็บแต่กูเยี่ยวเล็บไปเลยวิน
เอา แปดฮึบฮึบ เฮีย
พากูกลับบ้าน หลังกูดอกไปหมดเลย
เป็นยังยังอยากเป็นอยู่ไหมนักกีฬายกน้ำหนัก
เดี๋ยววันนี้ challenge ง่ายๆแหละครับถ้าอยากจะเป็นนักกีฬายกน้ำหนักจะทำสิ่งนี้ได้หรือไม่ที่โค้ชออสบอกให้ไปทำเราจะลองไปดูลองเล่นๆนะมันง่ายแค่ไหน ขอเป็นแฟนแฟนกีฬาเชียร์พวกพี่ๆเขาก็พอ หลังกูดอกหมดแล้ว อยากจะบอก ตรงนี้ ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนในประเทศไทยได้ทราบนะครับว่าการเป็นนักกีฬา กูจะเป็นลมมาสิการเป็นนักกีฬาเป็นตัวแทนเป็นความภาคภูมิใจของทีมชาติไทยไม่ง่ายเลยครับเพราะวันนี้ผมได้แค่ผมใช้คำว่าแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงที่ผมมาทำเป็นเสมือนนักกีฬายกน้ำหนักผมบอกเลยว่ามันลำบากมากมันเหนื่อยมากร่างกายตอนนี้ผมกรอบแตกระแหงออกมาทั้งร่างกายได้แล้วอยากจะบอกนะครับว่าการจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไม่ง่ายเลยครับดังนั้นแล้วพวกเรานะฮะถ้าวันนี้ได้เห็นแล้วว่าความลำบากของน้องๆทุกคนกว่าเขาจะไปยืนอยู่บนโพเดียมก้มหัวให้กรรมการแขวนเหรียญทองมันยากขนาดไหนดังนั้นแล้วพวกเราทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนถ้าต้องไปแข่งขันถ้าต้องไปไขว่คว้าระดับโอลิมปิกเกมแล้วไม่มีอะไรง่ายและที่สำคัญที่สุดเลยครับผมขอขอบพระคุณครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งนี่นะครับผมยกน้ำหนักก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่กฟผ.เองสนับสนุนอยู่ดังนั้นแล้วนะครับขอขอบพระคุณแทนไปถึงกฟผ.ด้วยครับที่สรรสร้างสิ่งดีๆสรรสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาทุกคนที่อยู่ตรงนี้อย่าลืมนะครับปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ ให้กำลังใจทีมชาติไทยทุกคนนะครับ